สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Fairy Tale of Love เมื่อหนุ่มที่มีความซวยเต็ม10ได้มีโอกาสใช้ชีวิตกับนางฟ้าที่ตกสวรรค์ แล้วเรื่องราวของชายหนุ่มกับนางฟ้าจะลงเอยเช่นไร เชิญรับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีของอร่อยมาแนะนำไส้กรอกก้าวแซ่บอีสาน ไม่ว่าคุณจะทำเป็นกับแกล้มกับข้าวหรือกินเล่น เลือกทอดหรือย่างไส้กรอกเนี่ยจะมีความนุ่มเด้งอร่อย และสีสันสวยงามน่ารับประทาน ที่สำคัญมีอย.สะอาดถูกหลักอนามัย อร่อยแท้แน่นอนต้องไส้กรอกก้าวแซ่บอีสาน บอกว่ามาจาก BT2 Movie มีส่วนลดให้ 20%สนใจสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มาที่ฉากต้นเรื่องกันเลยนะครับเฉินโมเขาเนี่ยก็มีความฝันสูงสุด คือการได้เป็นนักวาดการ์ตูนที่ยิ่งใหญ่ให้ได้นะครับ และในตอนเนี้ยเขาก็พยายามอย่างหนักเพื่อจะทำความฝันให้เป็นจริง พูดง่ายๆอ่ะตอนเนี้ยเขายังไม่มีอนาคต ไม่มีคนรัก แล้วก็ไม่มีตัวตน แต่ไม่ว่าเฉินมูจะทำอะไรก็เหมือนจะโดนคำสาปให้เจอแต่ความซวยอยู่ตลอด ขนาดไปส่งต้นฉบับการ์ตูนเนี่ยก็ยังไม่ทันเลยนะครับ ต่อมาเฉินมูเนี่ยก็ได้ไปซื้อของอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ ต่อจากนี้ผมจะเรียกเฉินมูว่าพระเอกนะครับ พอออกมาจากหน้าร้านสะดวกซื้อ พระเอกก็ได้ยินเสียงสาวปริศนาที่มากระซิบอยู่ข้างหู พระเอกเนี่ยก็รู้สึกกลัวนิดหน่อยนะ พระเอกจึงเดินตามเสียงนั้นไป เขาเนี่ยก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีสภาพมอมแมม พระเอกเนี่ยก็ถึงก็ร้องแต๋วแตกเลยนะครับ แล้วหญิงสาวที่พระเอกกลัวนักหนาเนี่ย เธอก็มีชื่อว่าจิงหลี เธอเนี่ยก็คือนางฟ้าที่แอบลักลอบหนีออกมาจากสวรรค์นะครับ จากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้เดินทางกลับบ้านตามปกติ แต่นางเอกเนี่ยก็ได้เดินตามพระเอกเฉยเลยนะ พระเอกเนี่ยก็ได้ห้ามนางเอกไม่ให้เดินตามมา เธอเนี่ยก็มีทีท่าว่าจะร้องไห้ แล้วก็หน้าตาน่าสงสารมากเลยนะครับ แล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่แม่ทัพกับลูกน้องสาวอีก2คน พวกเขาเนี่ยก็ได้ตามนางเอกมา แล้วก็กำลังวางแผนที่จะจับตัวนางเอกแบบเงียบๆ ส่วนลูกน้องของแม่ทัพทั้งสองคนเนี่ยก็มีชื่อว่ามะเมียกับละกานะครับ แล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่พระเอกที่กำลังเลี้ยงอาหารให้กับนางเอก เธอเนี่ยก็กินจนไม่สนใจเงินในกระเป๋าของพระเอกเลยนะครับ หลังจากทั้งคู่กินอิ่ม เธอเนี่ยก็ยังเดินตามพระเอกอยู่นะครับ พระเอกจึงอนุญาตให้เธอเนี่ยนอนพักที่ห้องเขาได้1คืน ส่วนนางเอกดูเหมือนเธอเนี่ยจะมีความสุขมากเลยนะที่ได้อยู่กับพระเอก พอถึงเวลาที่เธอจะไปอาบน้ำเธอเนี่ยก็ได้หยิบโฟมล้างหน้ามากินเฉยเลยนะ เมื่อเธออาบน้ำเสร็จพระเอกที่เห็นนางเอกในรูปแบบใหม่ เขาเนี่ยก็รู้สึกคิดไม่ซื่อกับนางเอกเลยนะครับ ในคืนนั้นทั้งคู่เนี่ยก็แยกย้ายกันนอน แต่พอพระเอกตื่นมาเขาเนี่ยก็ได้เห็นนางเอกมานอนอยู่ข้างๆ พระเอกเนี่ยก็ได้แอบเซลฟี่กับเธอนะ ในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังพิจารณาหน้าตาของนางฟ้าเนี่ย พระเอกก็ได้เผลอตัวจะไปจูบนางเอก แต่นางเอกเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้น แล้วบอกกับพระเอกว่าเธอเนี่ยหิว หมายถึงว่าหิวอาหารนะครับ หลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็รีบไปทำอาหารให้กับนางเอกใหญ่เลยนะ เขาเนี่ยก็ได้นั่งดูนางเอกกินอย่างมีความสุข เหมือนในตอนเนี่ยพระเอกจะหลงรักนางเอกเข้าให้แล้วนะครับ พอตกบ่ายพระเอกก็ได้ชวนนางเอกไปซื้อเสื้อผ้าที่ห้าง พอนางเอกได้ใส่ชุดใหม่เนี่ยพระเอกเนี่ยก็ได้ตะลึงกับความน่ารักของนางเอกเลยนะครับ ต่อมาในระหว่างที่นางเอกกำลังอ้อนให้พระเอกเนี่ยพาเธอไปเล่นไอซ์สเก็ต พระเอกก็ได้หันไปเจอกับเจ้าหนี้ แล้วเจ้าหนี้เนี่ยก็คือเพื่อนสาวในสมัยเด็กของพระเอกนะครับ และเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าเซียวเซียว ในตอนนี้เซียวเซียวเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าของบ้านที่พระเอกเนี่ยเช่าอยู่ เซียวเซียวเนี่ยมักจะมาทวงค่าเช่ากับพระเอกเป็นประจำ และมักจะรังแกพระเอกด้วยนะ แต่ที่ทั้งหมดที่เธอทำไปเนี่ยแท้ที่จริงเธอแค่อยากอยู่ใกล้กับพระเอกเพราะเธอเนี่ยชอบพระเอกมากเลยนะครับทางด้านนางเอกก็ได้เห็นลูกน้องของแม่ทัพทั้งสองคนเนี่ยกำลังตามหาเธออยู่และในตอนนี้ทั้งพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ได้ต่างวิ่งหนีไปคนละทิศละทางเลยนะครับจากนั้นมีลูกน้องสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามะเมียเนี่ยเธอก็รู้นะว่านางเอกเนี่ยปลอมตัวเป็นหุ่นมะเมียเนี่ยก็ได้พูดลอยๆขึ้นว่าเธอไม่ได้มาจับนางเอกแต่มาเพื่อช่วยเธอต่างหากแล้วมะเมียเนี่ยก็ได้เดินจากไปนะครับพอทั้งคู่กลับมาถึงห้องนางเอกก็ได้เห็นอาหารสดอยู่บนโต๊ะเธอเนี่ยก็ได้มีความคิดทำอาหารให้กับพระเอกกินแล้วเธอเนี่ยก็ทำจริงๆนะส่วนอาหารที่เธอทำเนี่ยมันก็น่ากินจริงๆเลยนะดำปิดปีเลยนะครับทางด้านพระเอกที่ได้เห็นอาหารเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้แต่ยิ้มและยกนิ้วโป้ให้เลยนะในระหว่างที่พระเอกกำลังจะชิมอาหารอันแสนอร่อยเนี่ยเซียวเซียวเนี่ยก็ได้โผล่มาต่อจากนี้ผมจะเรียกเซียวเซียวว่าเพื่อนสาวนะครับพอพระเอกเห็นเพื่อนสาวเขาก็ตกใจมากเลยนะพระเอกเนี่ยจึงรีบแบกนางเอกไปไว้ในตู้พอเพื่อนสาวได้เข้ามาในห้องเธอเนี่ยก็มีท่าทีแปลกไปเพราะในคราวเนี่ยเพื่อนสาวได้ใส่กระโปรงมาด้วยนะปกติแล้วเนี่ยเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงห้าวๆนะครับจากนั้นเพื่อนสาวเนี่ยก็ได้เดินไปดูผลงานวาดรูปของพระเอกพระเอกก็ได้บอกว่าการ์ตูนที่เขาวาดขึ้นเขาวาดมันขึ้นมาจากประสบการณ์จริงที่เขาเนี่ยได้เจอมาเมื่อเพื่อนสาวได้ดูแล้วก็ได้เห็นเนี่ยเธอเนี่ยก็ยิ่งสงสัยหนักกว่าเดิมนะว่าพระเอกเนี่ยแอบเอาผู้หญิงมาซ่อนไว้ในห้องหรือเปล่าจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีปากเสียงกันจนเพื่อนสาวเนี่ยก็วิ่งหนีออกไปโดยลืมรองเท้าไว้ในห้องพระเอกเนี่ยก็หวังดีนะนำรองเท้าไปคืนกับเพื่อนสาวส่วนนางเอกก็ได้นำอาหารที่เพื่อนสาวเคยทำไว้ให้กับพระเอกเนี่ยมาชิมด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นนางฟ้าพอเธอได้กินอาหารของเพื่อนสาวนางเอกก็ได้รับรู้ถึงความห่วงใยของเพื่อนสาวที่มีให้กับพระเอกแต่ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่แม่ทัพในตอนนี้เขาเนี่ยก็เริ่มสงสัยมะเมียแล้วนะว่ามะเมียมาที่โลกตั้งนานแต่ยังจับนางเอกไม่ได้สักทีมะเมียเนี่ยจึงตอบกลับไปว่าตัวเธอเนี่ยได้เจอกับนางเอกแต่ก็ไม่สามารถจับตัวนางเอกมาได้เพราะว่าในห้างมีคนฟุ้งซ่านมากเกินไปต่อมาแม่ทัพเนี่ยก็ได้บอกกับท่านเทพว่าตัวเขาเนี่ยก็รู้สึกสงสัยว่ามะเมียเนี่ยจะรู้ถึงแผนการที่ท่านเทพเนี่ยจะจัดการกับนางเอกอยู่บนโลกท่านเทพที่ใส่ฮู้ดเนี่ยจึงสั่งให้แม่ทัพเนี่ยจับตาดูมะเมียเอาไว้ทางด้านพระเอกที่เพิ่งกลับมาถึงห้องเขาเนี่ยก็ได้เรียกหานางเอกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับพระเอกก็ได้เห็นข้อความที่นางเอกเนี่ยได้เขียนทิ้งไว้พระเอกก็ได้นึกถึงเรื่องราวตอนที่อยู่กับนางเอกแล้วมันก็ทำให้เขามีความสุขเอามากๆพระเอกจึงตัดสินใจออกไปตามหานางเอกแล้วเขาก็ได้มาเจอกับเธอตรงสถานที่เดิมตรงที่พระเอกเนี่ยได้เจอกับนางเอกเป็นครั้งแรกเมื่อเจอนางเอกพระเอกก็ได้อธิบายเรื่องของเซียวเซียวให้กับนางเอกฟังว่าสถานะเซียวเซียวกับเขาเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ชวนนางเอกเนี่ยกลับไปที่บ้านแต่นางเอกเนี่ยก็ยังไม่ยอมกลับนะเธอเนี่ยก็ได้ขอให้พระเอกพาไปเล่นไอซ์สเก็ตก่อนส่วนทางมะเมียกับละกาพวกเธอเนี่ยก็ได้รู้แล้วนะว่าเป็นเพราะพระเอกที่อำพรางพลังเทพของนางเอกเอาไว้แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่รู้ตัวนะครับส่วนพระเอกก็ได้พานางเอกเนี่ยมาเล่นไอซ์สเก็ตทั้งคู่เนี่ยก็ได้เล่นด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ จากนั้นนางเอกเนี่ยก็ได้บอกให้พระเอกเนี่ยหลับตา หลังจากนั้นนางเอกก็ได้พาพระเอกมาจุดแรกที่เธอน่ะหนีออกมาจากสวรรค์ นางเอกก็ได้เล่าให้พระเอกฟังว่า ในตอนที่เธออยู่บนสวรรค์เธอเนี่ยก็มีชื่อว่าเทพแห่งความสวย ตั้งแต่ที่เธอลืมตา เธอเนี่ยก็ได้ถูกจองจำไว้ในห้อง แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเทพบุตรที่มีจิตใจบริสุทธิ์ได้เข้ามาพูดคุยกับเธอทุกวัน และนั่นมันก็ทำให้เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่การกระทำของเทพบุตรเนี่ยมันผิดกฎของสวรรค์ เทพบุตรคนนั้นจึงถูกลงทัณฑ์ให้จุติมาเป็นมนุษย์ พอไม่มีเทพบุตรอยู่แล้ว ตัวเธอเนี่ยก็รู้สึกเหงามาก แต่มันก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้น ที่ทำให้ห้องขังของเธอเนี่ยมีรอยแยก เธอจึงใช้จังหวะเนี่ยหนีออกมายังโลกมนุษย์ จากนั้นนางเอกก็ได้ยื่นอมยิ้มอันหนึ่งเนี่ยให้พระเอกดู เธอก็ได้บอกว่าอมยิ้มอันนี้เทพบุตรคนนั้นเป็นคนให้เธอไว้ แล้วพระเอกก็นึกออกว่าตัวเขานี่แหละก็คือเทพบุตรที่จุติมาเกิดเป็นมนุษย์ พระเอกจึงชวนให้นางเอกเนี่ยไปอยู่กับเขา แต่มันก็มีกฎอยู่3ข้อที่เธอเนี่ยต้องปฏิบัติ กฎข้อแรกเนี่ยก็คือห้ามเธอเนี่ยใช้อิทธิฤทธิ์โดยพละการ และกฎข้อที่2เนี่ยคือห้ามหนีออกจากบ้าน ส่วนข้อที่3ต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง ที่สำคัญต้องอยู่ห่างกับเซียวเซียวเอาไว้ หลังจากคืนนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ทางด้านแม่ทัพตอนเนี้ยเขาก็เริ่มรู้สึกสงสัยหนักมากเลยนะ ที่มะเมียเนี่ยไม่มีเบาะแสข่าวสารของนางเอกเนี่ยมารายงาน มะเมียจึงบอกกับแม่ทัพไปว่ามนุษย์ที่อยู่กับนางเอก เขาเคยเป็นผู้คุมสวรรค์แต่ถูกทำโทษให้จุติมายังโลกมนุษย์ เพียงแค่เขาอยู่ข้างกายของนางเอก พลังของเธอเนี่ยก็จะถูกควบคุมเอาไว้ พอมะเมียพูดจบ แม่ทัพเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลที่จะให้มะเมียกับละกาเนี่ยอยู่บนโลกมนุษย์อีกต่อไป แม่ทัพจึงสั่งให้ทั้งคู่เนี่ยกลับไป จากนั้นท่านเทพที่มาแต่เงาเนี่ยก็ได้โผล่มา แล้วสั่งให้แม่ทัพเนี่ยไปจัดการกับพระเอก เพื่อทำให้นางเอกเนี่ยโมโหและปลดปล่อยพลังออกมา ทางด้านเพื่อนสาวก็ไม่รู้ไปคึกอะไรมานะ จู่ๆก็มาเซอร์ไพรส์พระเอกซะงั้น แต่ตัวเธอเองนั่นแหละที่โดนเซอร์ไพรส์ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ทางด้านพระเอกก็ตกใจมากเลยนะ ที่จู่ๆเนี่ยเพื่อนสาวก็มา พระเอกเนี่ยก็อธิบายให้เพื่อนสาวเข้าใจ แต่เพื่อนสาวเนี่ยก็ไม่ได้ฟังอะไรแล้วก็โวยวายใหญ่เลยนะ ส่วนนางเอกก็รู้สึกผิดจึงปลีกตัวออกไป พระเอกเนี่ยก็วิ่งตามนางเอกไปนะครับ พระเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่าเขาคิดกับเพื่อนสาวนะเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น แล้วเขาเนี่ยก็จะตัดสินใจไปบอกความจริงให้กับเพื่อนสาวนะได้รับรู้ แต่ในตอนนี้เพื่อนสาวเนี่ยก็ได้ถูกแม่ทัพเข้าสิงร่างไปแล้วนะครับ พอพระเอกกลับมาถึงเขาเนี่ยก็ได้รู้สึกถึงท่าทีเพื่อนสาวที่แปลกไป แล้วเพื่อนสาวก็ได้พูดถึงนางเอกว่าเป็นเทพแห่งความสวย พระเอกก็รู้ได้ทันทีเลยนะว่าเนี่ยไม่ใช่เพื่อนสาวของเขา เพราะว่าพระเอกไม่เคยเล่าเรื่องของนางเอกให้กับเพื่อนสาวฟังเลยสักครั้ง ส่วนทางนางเอกก็เริ่มสงสัยพระเอกนะ เธอเนี่ยจึงกลับมาดูที่ห้อง แล้วเธอก็ได้เห็นเงาพลังของแม่ทัพ จากนั้นเธอก็รีบตามเพื่อไปช่วยพระเอก พอเธอมาถึงเธอก็เห็นพระเอกเนี่ยถูกลัดด้วยพลังของแม่ทัพ แล้วแม่ทัพที่อยู่ในร่างของเพื่อนสาวเนี่ยก็ได้เข้าไปโจมตีนางเอก ในขณะที่นางเอกกำลังเสียท่าเนี่ยมะเมียกับละกาเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ส่วนพระเอกก็ไม่อยากให้นางเอกเนี่ยต้องมาเจ็บตัว เขาเนี่ยจึงไล่นางเอกไป แต่เขาเนี่ยก็รู้ว่าไล่ดีๆนางเอกก็คงไม่หนีไป พระเอกจึงแกล้งด่าไปว่าตั้งแต่นางเอกเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยซวย และในจังหวะที่พระเอกเนี่ยกำลังพูดอยู่เนี่ยแม่ทัพเนี่ยก็ได้แทงไปที่พระเอกจนพระเอกเนี่ยมีอาการปางตายเลยนะครับ จากนั้นนางเอกเนี่ยที่เสียใจมาก เธอก็ได้ระเบิดพลังออกมา แล้วจัดการกับแม่ทัพ จนแม่ทัพกระเด็นออกจากร่างของเพื่อนสาวไปเลยนะ ทางด้านของมะเมียก็ได้ไปรักษาแผลให้กับพระเอก จนพระเอกเนี่ยฟื้นขึ้นมา แต่ในตอนนี้นางเอกก็ได้ถูกพลังเข้าครอบงำจนเธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้มะเมียจึงบอกให้พระเอกเนี่ยไปอยู่ข้างกายของนางเอก เพราะว่าถ้าพระเอกเข้าใกล้กับนางเอกได้ พลังของนางเอกเนี่ยก็จะสงบลง หลังจากที่พระเอกไปกอดนางเอกแล้ว พลังของนางเอกเนี่ยก็ได้สงบลงจริงๆนะครับ ส่วนทางด้านแม่ทัพที่แพ้นางเอกอย่างยับเยินเนี่ยก็ได้เข้ามาปรึกษากับท่านเทพ ท่านเทพจึงตอบกลับไปว่าปล่อยให้นางเอกอยู่บนโลกมนุษย์ไปก่อนแล้วค่อยหาจังหวะมาจัดการเธอ ส่วนพระเอกเขาเนี่ยก็ได้กลับมาใช้ชีวิตคนเดียว แล้วเขาเนี่ยก็ได้นึกถึงเรื่องราววันนั้นที่พระเอกกับนางเอกได้คุยกัน วันนั้นมะเมียก็ได้บอกกับพระเอกว่ายังไงแล้วนางเอกก็ต้องกลับสวรรค์กับเธอ แต่นางเอกก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกอย่างแน่นอน ในจังหวะที่พระเอกกำลังนึกถึงเรื่องราววันนั้น พระเอกก็ได้ยินเสียงเปิดฝากระป๋อง และเมื่อพระเอกหันไป เขาก็ได้เห็นนางฟ้าตัวน้อยของเขากำลังนั่งซดเป๊ปซี่ ทางด้านมะเมียก็ได้นำสัญญามาให้พระเอกเซ็น ซึ่งในสัญญานั้นก็ได้ระบุไว้อย่างชัดเจน ว่าพระเอกจะต้องใช้ชีวิตติดกันกับนางเอกตลอดไป ถ้าไม่อย่างนั้นท่านเทพเนี่ยจะหาจังหวะมาแยกทั้งคู่เนี่ยออกจากกัน ด้วยความรักที่พระเอกมีให้กับนางเอก เขาเนี่ยก็ยอมเซ็นสัญญาโดยไม่มีข้อแม้อะไรเลยนะครับ แล้วตัวหนังเนี่ยก็ได้ตัดจบ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ